หนูขออนุญาตถามถึงอาการของคุณอาแสงสุรีย์ค่ะ พี่ไทด์เมื่อวานได้ไปเยี่ยมด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเอาอัปเดตเมื่อเช้านี้เลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
อ่าเมื่อเช้านี้ตอนประมาณสักสิบโมงครึ่งนะครับก็คุณหมอบอกว่าตอนนี้เอ็กซเรย์ปอดดูแล้วเนี่ยนะครับเชื้อลงไปที่ปอดด้านซ้ายเนี่ยฝ้าขาวเนี่ยด้านด้านซ้ายนี่เกือบเต็มแล้วฮะ
อืม
ใช่ครับตอนนี้ปอดคือติดเชื้ออย่างรุนแรงนะครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็ยังทรงๆอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หมอต้องดูทุกๆห้านาทีนะครับต้องมาดูทุกห้านาทีเลยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็ให้ยาอยู่ให้ยานอนหลับอยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาจะดิ้นทุรนทุรายจะดิ้นมากเพราะว่าหนึ่งมันมีเครื่องต่างๆอยู่ใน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 หน้าของเขานี่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจแล้วก็การแหย่ท่อดูดเสลดออกมาอะไรประมาณเยอะมากแล้วคุณอาก็เหมือนกับว่าหัวใจเขาเนี่ยคือเหมือนกับว่าบีบไปแล้วจะคายออกช้าบีบจะคายช้าประมาณนี้เขาให้ยากระตุ้นหัวใจให้เลือดเข้าไปสูบฉีดในหัวใจให้ให้ให้ดีให้ปกติขึ้นแต่ไม่รู้ว่าคุณอาจะรับได้อีกนานสักแค่ไหนเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อย่างอาการติดเชื้อค่ะ มันเนื่องมาจากโรคประจำตัวที่เขาเป็นอยู่ด้วยไหมอะคะ
ใช่ครับโรคประจำตัวเขาเขามีเยอะมากนะครับมีทั้งความดันต่ำมีทั้งเกล็ดเลือดต่ำนะครับแล้วก็มีเบาหวานมีโหเยอะมากนะครับโรคของคุณอาตั้งแต่ที่เราเจอโควิดกันครั้งแรกเนี่ยคุณอาก็มีมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับแต่ก็พยายามจะช่วยรักษาตอนนั้นพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็พาไปรักษาเรื่องดวงตาที่แกมองไม่เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่โรงพยาบาลปรินซ์นะครับสุวรรณภูมิ
ค่ะ
ก็อันก็ทางคุณหมอก็จัดการผ่าให้ฟรีโดยที่ไม่คิดค่า
อืม
ผ่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อืม
อืม
อยาก
ก็รักษากันมาโดยตลอดดูแลกันมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
ดูแลมาตั้งแต่โควิดครั้งที่แล้วแต่เมื่อสักสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยภรรยาโทรมาบอกว่าคุณอาเข้าโรงพยาบาล
อืม
ก็ถามว่าอาการเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราก็ห่วงโควิดขึ้นมาทันทีถามว่าคุณอาติดโควิดไหม
ค่ะ
ทางภรรยาก็บอกว่าตอนนี้คุณหมอกำลังตรวจโควิดอยู่ก็พักอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ประมาณสักสองวันแล้วผลปรากฏออกมาว่าไม่ติดเชื้อ
อืม
หมอบอกว่าไม่ติดเชื้อไม่ติดเชื้อปุ๊บทีนี้เนี่ยพอไม่ติดเชื้อโรงพยาบาลเขาก็รับไว้นะครับรับไว้เป็นผู้ดูแลแต่ทีนี้เขาคุณอาต้องเข้า ไอ ซี ยู พอคุณอาเข้า
ค่ะ
ไอ ซี ยู ปุ๊บเนี่ย ไอ ซี ยู โรงพยาบาลเนี่ยมันเต็มเขาก็บอกให้คุณอาเนี่ยต้องย้ายออกจากโรงพยาบาลไปหาโรงพยาบาลใหม่เพราะว่าต้องต้อง
ค่ะ
ไอ ซี ยู อย่างเดียวเลย
อืม
แต่นี่เขาก็ติดต่อโรงพยาบาลโรงพยาบาลไหนก็ไม่ได้ก็เลยมาที่ต้นสังกัดต้นสังกัดของคุณอาก็คือโรงพยาบาลสมุทรสาคร
ค่ะ
นะโรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานซืนก็เอามาที่โรงพยาบาลสมุทรสาครได้คืนเดียว
ค่ะ อา
แล้วก็ผมก็ไปเยี่ยมเพราะว่าคุณหมอโทรมาบอกภรรยาว่า ให้รีบมาด่วนเพราะว่าคุณอาเนี่ย รับน่าจะไม่ไหวแล้วไม่เกินสิบเอ็ดโมง น่าจะไม่ไหว
ค่ะ
ให้รีบมา ทาง ภรรยาก็โทรมาหาพี่บอกว่าเนี่ยคุณหมอโทรมาแบบนี้หนูใจคอไม่ดีเลยเขาก็ร้องไห้เออโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปด้วยเดี๋ยวพี่ไปด้วยผมก็เลยไปที่โรงพยาบาลสมุทรสาครก็ไปเจอคุณอาในในตอนที่ภาพ
ค่ะ อืม
ก็ดิ้น
ภาพ ภาพที่เห็น
ทีนี้คุณหมอครับผม
ภาพที่เราเห็นเขาวินาทีแรกที่เขานอนแผ่
โอ้โหไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อผมเจอครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณสัก สองสาม เดือนที่แล้วนะเขายังปกติดีอยู่เลยเขายังเป็นเป็นพ่อค้าขายทุเรียนอยู่เลยนะครับ
อืม
เขามีเอาทุรับทุเรียน จากเมืองจันทร์จากระยองเนี่ยมาขายกับภรรยาเขายังชวนกันไปซื้อยังเออเดี๋ยวจะไปอุดหนุนเดี๋ยวจะชวนพี่บินไปซื้อนู่นนี่นั่นก็ยังคุยกันดีปกติแต่ไม่คิดว่าดูแล้วผมใจหายมากจากอาการแล้วโอ้โหแบบ
อืม อืม
มันคือหนักเพียบมากนะครับแล้วคุณหมอก็บอกผมว่า
ค่ะ
คือคุณหมอก็เตือนก่อนนะครับว่า หลังจากที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งตรวจว่าไม่พบเชื้อโควิดก็ไม่ได้แสดงว่าในตัวของคุณอาจะไม่มีเชื้อ
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
อาจจะตรวจยังไงก็แล้วแต่คือไม่พบเชื้อแต่อาการเนี่ยอาการที่มันปอดและหายใจหายใจเองไม่ได้เนี่ย
อืม
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยมันก็น่าจะ คิดไปว่าน่าจะปอดติดเชื้ออย่างรุนแรง
ค่ะ
น่าจะมีโควิดรวมอยู่ด้วย
อืม
คุณหมอก็บอกว่าให้ระวังเดี๋ยวเขาขอตรวจเขาจะเรียกเขาตรวจแล้วรอฟังผลอีกประมาณสักสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงผลจะออกมา
ค่ะ อืม
อ่ะผมก็คือพี่ก็ระวังพี่ไม่ได้เข้าไปแบบหรือว่าจับตัวหรือว่าอะไรคือคือเหมือนกับล้วงกระเป๋าหรือว่ายืนกอดอกเอ่อก็คุยกับแกแกไม่ได้ตอบอะไรคือได้แค่ลืมตาแล้วก็ดิ้นไปดิ้นมาลืมตาดิ้นไปดิ้นมา
ค่ะ อืม
แล้วทีนี้พี่ก็ออกมาจากโรงพยาบาลพอออกจากโรงพยาบาลปุ๊บประมาณบ่ายสองโมงคุณหมอโทรมาบอกว่า คุณอาติดเชื้อ
อา
อ้าว โอ้โห พี่
เออ
คุณอาติดเชื้อและติดเชื้ออย่างรุนแรงด้วยนะครับลงปอด
ค่ะ
ทีนี้พี่ก็นึกถึงภรรยาเลยเฮ้ยแอนพี่ก็โทรหาเฮ้ยแอนแอนต้องไปตรวจเลยนะต้องไปตรวจเลยนะเพราะว่าแอนอยู่กับคุณอามากี่กี่วันแล้วเนี่ยโอ้หนูอยู่ตลอดเลย อ้าวแอนต้องไปตรวจนะแอนต้องตรวจอย่าอย่าชะล่าใจเพราะคุณอานี่ลงปอดไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่สำหรับพี่เนี่ยทุกคนเป็นห่วงมากให้พี่กักตัวกักนู่นกักนี่เมื่อเช้าพี่เพิ่งไปฉีด แอสตราเซเนกามาเข็มสองมา
อืม
เมื่อเช้านี่เอง
ค่ะ
เพิ่งไปฉีดมาสดร้อนๆแล้วก็เมื่อกี้คุณบินบรรลือฤทธิ์ก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปนู่นไปนี่คือคุณบินเนี่ยเขาจะเป็นห่วงมากเพราะว่าพี่มีแม่คุณแม่คุณแม่ก็เป็นคนแก่นะ
ค่ะ
เวลาพี่เข้าไปที่บ้านพี่ก็จะไปนัวเนียกับแม่นู้นเนี่ยว่าไม่ต้องมาเลยนะนู่นนี่นะอะไรให้กักตัวก่อนอย่างน้อย สามสี่ วันแล้วก็ไปสวอปดู
อืม
ว่ามันมีเชื้อหรือเปล่าเราก็บอกว่าเฮ้ย ทุกวันเนี่ยเราก็อยู่กับผู้ที่ป่วยโควิดมาตลอดเกือบทั้งเดือนกว่าเกือบสองเดือนมาเนี่ย
ค่ะ
ทุกคืน มีคืนไหนที่แบบว่าคนไข้ร้องขอเรื่องออกซิเจนถังออกซิเจนออกซิเจนที่จะต้องไปช่วยเติมลมหายใจให้คนที่อยู่ทางบ้านที่เขาหายใจไม่ออกค่าออกซิเจนในเลือดลดเหลือแปดสิบกว่าหรือต่ำกว่าเก้าสิบอย่างเงี้ยเราต้องเอาถังออกซิเจนไปให้เขาผมทำหน้าที่อย่างนี้กับมูลที่ร่วมกตัญญูมาอยู่ประมาณเกือบเดือนแล้วนะ
ค่ะ อืม
เข้าไปสัมผัสกับผู้ป่วยโควิดอ่ะอันนั้นว่าไม่ได้เราใส่ชุด พี พี อีเข้าไปมีการป้องกันอะไรอย่างดีมีน้ำยงน้ำยาฆ่าเชื้อจากคุณเคเยาวราชที่ให้มา
ค่ะ อืม
พี่ก็คือทำทุกอย่างที่ป้องกันตัวเองไม่ให้รับเชื้อจนถึงปัจจุบันเนี่ยต่อสู้กับโควิดมาเป็นปีแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดมาโดยตลอด
อืม
นะครับต้องขอขอบคุณผู้ที่เป็นห่วงโอ้โหคนโทรมาว่ากักตัวนะต้องกักตัวนู่นนี่นั่น
เออ แต่ว่าพี่ พี่ แล้วพี่ไทด์ต้องกักตัวไหมอะเอาจริง
เอาจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ตอนนี้พี่อยู่ห้องอยู่คนเดียวอยู่ในห้องพี่เนี่ยอยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ด้วยก็พอดีพรุ่งนี้เขามีงานมูลที่ร่วมกตัญญูวันที่หนึ่งกันยาจะมีงานทุกปีแต่เมื่อกี้เนี่ยพี่ท็อปก็โทรมาแล้วว่าไม่อยากให้พี่มาไม่อยากให้พี่มา
ค่ะ อืม ค่ะ
อยากให้กักตัวไว้ก่อนสักวันที่สองวันที่สามเนี่ยไปสวอปอีกทีหนึ่งถ้าไม่มีเชื้อโอเค
อืม อืม ค่ะ
แต่นี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าอืมก็ก็ก็ลองกักตัวก็ไม่เห็นเป็นไรใช่ไหมเพื่อความสบายใจของทุกคน
ค่ะ ค่ะ
แต่เรามั่นใจตัวเองแล้วเราไม่เป็นไรอยู่แล้วแต่เพื่อความสบายใจของทุกทุกคนที่เขาเป็นห่วงเรา
อืม ค่ะ อืม
ก็อาจจะต้องกักตัวนะครับอาจจะต้องกักตัว
อืม หนูขอย้อนกลับไปที่เรื่องของคุณอาแสงสุรีค่ะว่าวันที่ภรรยาเขาติดต่อมาเมื่อวานเนี้ยค่ะ คือเขาต้องการให้พี่ไทด์ไป หนูใช้คำว่าเรียกไปดูใจได้ไหมคะ
ถูกต้องครับเขาบอกว่าพี่พี่แสงจะไม่ไหวแล้วบอกว่าคุณหมอจริงหมอคุณหมอบอกว่าสิบโมงด้วยซ้ำไป
อืม
อ่าพี่ก็รีบไปจะถึงนั่นสิบเอ็ดโมงก็ยัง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 ลืมตายังแบบดิ้นไปดิ้นมาอย่างเงี้ยนะครับก็พี่ก็อยากจะคือพี่ก็พูดกับภรรยานะพูดแบบคือล่วงหน้าไว้ก่อนเลย
ค่ะ
ว่าเออเดี๋ยวพี่จะจัดการเรื่องทำศพให้พี่จะจัดการทุกอย่างเพราะคุณบินบริสั่งมาแล้วนะครับถ้าเกิดคุณอาเป็นอะไรเนี่ยจะหาวัดหาที่ส่งที่สวดจัดการเป็นเจ้าภาพงานศพจนกระทั่งเผาเลย
อืม ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าคุณอาติดโควิด
อืม
ใช่ไหมครับเราก็จะจัดการให้แต่ทีนี้คุณอามาติดโควิดปุ๊บถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ก็ต้องเผาเลย
ก็ได้แค่ไปรับศพมาแล้วก็หาสถานที่วัดให้เอาศพเนี่ยไปเผาเลยพอเผาเสร็จแล้วอาจจะมีหนึ่งคืนที่คุณบินบอกว่าจะเอากระดูกเนี่ยมาสวดให้แกหนึ่งคืน
อืม ค่ะ อืม
แล้วหลังนั้นจะให้ญาติไปจะไปลอยอังคารจะอะไรก็แล้วแต่สุดแท้แต่นะครับแต่จะจัดการให้ทุกอย่างไม่ว่าจะค่าใช้จ่ายใดๆที่เกิดขึ้นครับ
อืม อืม อย่างการตอบสนองเรื่องอาการของเขาอะไรหลังจากเนี้ยคะ คือเขา คือ คือ อ่ะแบบเมื่อเช้าอย่างเงี้ย คือเขาบอกว่าเหมือน เหมือนเริ่ม เริ่มพูดได้บ้าง อ้อแอ้ ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็พยักหน้าอะไรได้แต่คุณหมอเขาก็บอกว่าอะไรมันทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ต้องดูอาการทุกๆห้านาทีนะครับ
อืม
อ่าก็ต้องดูอาการทุกๆห้านาทีเพราะหัวใจเนี่ยบางทีมันมันมันฟุบมันบีบแล้วมันไม่คลาย
ค่ะ
มันคลายบางทีมันไม่บีบอย่างเงี้ยก็
อืม
ปึ๊บไปแต่ที่เมื่อวานเนี่ยผมบอกกับคุณหมอว่าถ้าเกิดคุณหมอเขาก็ถามนะครับถามจากญาติว่าถ้าเกิดว่ามันมีฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยจะให้เขาเนี่ยปั๊มขึ้นมาไหม
อืม ๆ
จะให้ ซี พี อาร์ หรือว่าจะเอาเครื่องไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจขึ้นมาไหม
ค่ะ
ผมก็เลยก็บอกคุณหมอกับภรรยาบอกว่าผมไม่อยากให้คุณอาทรมานให้คุณอาเขาไปธรรมชาติไม่ต้องไปไม่ต้องไปทำอะไรเขาทั้งสิ้น
ค่ะ
ครับให้เป็นแบบธรรมชาติไปเลยให้เขาหลับไปเลยอย่าไปทรมานเขา
คือ คือ คือด้วยความที่เขาตัวเล็กด้วย ใช่ไหมคะ แล้วอาจจะ
ใช่ครับและคือกระดูกเขาเนี่ยมันเปราะมันพรุนหมดแล้วภรรยาเขาบอกนะคุณหมอเขาก็เอ็กซเรย์ดูแล้วกระดูกพรุนกระดูกเปราะหลายหลายซีกเหมือนกันถ้าไปทำ
อืม ค่ะ อืม
ซี พี อาร์ เนี่ยอาจจะหักทำให้กระดูกหักได้
อ๋อ
อ่าผมก็เลยบอกว่าถ้าคุณอาอยากจะไปก็ให้เขาไปเลยนะไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น
อืม อืม อย่าง อย่าง อย่างก่อนหน้านี้พี่ พี่ไทด์ก็บอกว่า อยากจะให้คุณอาย้ายมาที่โรงพยาบาลภูมิพล
ใช่ครับคือตอนแรกเนี่ยเราจะตอนนั้นเราจะไม่ทราบว่า
ติดเชื้อ
คุณอายังไม่ติดโควิด
อืม
แล้วทางโรงพยาบาลภูมิพลเนี่ยท่านผอเนี่ยก็รับแล้วว่าให้คุณพาคุณอามาเลย
ค่ะ
ให้พาคุณอามาเลยถ้าไม่ติดโควิดนะให้พามาเลย
ค่ะ อืม
อ่าแต่ที่คุณหมอทางโรงพยาบาลสมุทรสาครก็บอกว่าต้องเอาให้ชัวร์เอาให้แน่ใจนะถ้าเกิดไปถึงนั่นแล้วมันไม่มีเตียงเนี่ยเสร็จเลยนะเพราะว่าเขารับปากแต่แต่ไม่รู้ว่าเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเขามีเตียงมีห้องมีตึกให้เราอยู่หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราไปจากสมุทรสาครไปภูมิพลเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยเลยเนี่ยต้องมีชั่วโมงขึ้นไปแน่นอน
อืม
ต้องอย่างอย่างอย่างต่ำๆมีต้องมีหนึ่งชั่วโมงขึ้นแน่นอน
ค่ะ
ถ้าเอาไปเคว้งคว้างเนี่ยจะกลับมาอีกเนี่ยอันตรายต่อคนไข้นะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าให้รอดูก่อนแล้วกันให้ดูรอให้ผลจากตรวจโควิดวันนี้ขึ้นมาก่อน
อืม
ถ้าเกิดไม่เป็นจริงๆหรือไม่ติดจริงๆเนี่ยโอเคจะย้ายไปก็ได้ประมาณนี้พอดีผลออกมาติดโควิดก็ย้ายไปไหนไม่ได้เลยครับ
อืม อย่างเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะคะ
ค่าใช้จ่ายบอกแล้วไงครับถ้าเกิดเกินจากที่เขามีประกันใช่ไหมครับคุณอาเขามีประกันอยู่แล้วมีที่ดูแลเขาอยู่แล้วแต่ถ้าเกินจากนั้นไม่ว่าจะเป็นค่าอะไรก็แล้วแต่ทางพี่บินกับผมเนี่ยก็จะจัดการให้ส่วนที่เกินมาทุกอย่างทุกกรณีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ อย่าง อย่างก่อนหน้าเนี้ยครับ ก่อนที่เขาจะเข้าโรงพยาบาลครั้งเนี้ยค่ะ พี่ พี่บิน พี่ไทด์ได้แบบดูแลเขายังไงบ้าง ในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วได้ติดตาม หรือยังไงบ้างไหมคะ ตอนที่เขาเป็นพ่อค้าขายทุเรียน หรืออะไร
อ๋อคือก็เมื่อก่อนนี้เราก็ให้เงินพี่ท็อปก็ให้เงินไว้ก้อนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สักสามหมื่นหรือสี่หมื่นไม่รู้ให้เงินเอาไว้ใช่ไหมครับแล้วก็สร้างบ้านให้หลังหนึ่ง
อืม ค่ะ
สร้างบ้านนะครับสร้างบ้านให้หลังหนึ่งให้แกอยู่นะครับแล้วผมก็เอาคุณอาเนี่ยมาทอล์กมาทอล์กสินค้ามาหาเงินให้แกครั้งละหมื่นครั้งละหมื่นครั้งละหมื่นแกมาทอล์กอยู่ประมาณโอ้โหเยอะมาก
อืม ค่ะ
เป็นเป็นสิบไปนะครับก็หาพยายามหางานให้แกมีได้แกจะได้มีรายได้อ่าหางานตามอ่าเขาเรียกว่ามีงานสมมติมีงานที่บ้านก็เรียกคุณอามาอ่ะให้เงินคุณอาคือประมาณนี้จะดูแลแกอย่างนี้มาตลอดแต่ถ้าแกไม่มีไม่มีเลยอยากจะอะไรก็แกก็อาจจะโทรมาขออ่ะเราก็ให้ไปประมาณนี้นะครับ
อืม อืม อืม
ที่ดูแลกันมา
อืม อะ ตอนนี้ก็รอลุ้นกันไป รอลุ้นอากา อาการของคุณอากันไป ตอนนี้พี่ไทด์ก็รอฟังอัปเดตจากทางผู้จัดการ
ครับ
แล้วก็ภรรยาของเขาถูกไหมคะ?
ใช่ครับผม
อืม แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าถึงวันนั้นจริง ๆ ที่ ที่คุณอาจะต้องไปแล้วจริง ๆ ศพ เรื่องศพต่าง ๆ คือเขาก็จะจัดการที่สมุทรสาครเลย หรือว่ายังไงอะคะ?
เอ่อคงน่าจะเอาเข้ามาในกรุงเทพครับ
อา
คงน่า มากรุงเทพมาเผาที่วัดในกรุงเทพมหานคร
อา
นะครับ อ่าเดี๋ยวจะติดต่อเรื่องวงเรื่องวัดให้เรียบร้อยเลยจะจัดงานให้เรียบร้อยแล้วอาจะเปิดโอกาสให้ผู้ที่รู้จักมักคุ้นหรือว่านักร้องรุ่นเดียวกันมาฟังพระสวดสวดกระดูกกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สักหนึ่งคืนแล้วรุ่งเช้าทางญาติเขาจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เขา
อืม
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ